ยิ้มอย่างดีใจครับทุกท่านครับ เฮียต้นพาโซย มาเจอหอยกิ๊บจี้ มาเจอหอยกิ๊บจี้อยู่บ้านคุณเที่ยงนะครับผัดไปเรียบร้อยแล้วงานนี้ไม่พลาดนะฮะ งานนี้ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าเฮียต้นเป็นคนที่ชอบทานหอยทุกชนิด ไม่เว้นแม้กระทั่งหอยจิ๊บจี้ แม่ครับอันนี้เขาเรียกหอยอะไรครับ
หอยอันนั้นหอยเล็บมาก
เอ้า ไม่ใช่หอยจิ๊บจี้เหรอครับ
อยากหอยจิ๊บจี้มันก็มันตัวยาวกว่านี้
อ๋อหอยจิ๊บจี้เป็นหน่วยยาวๆเล็กๆเหรอ อันนี้หอยอะไรฮะ อัน
หอยอัน นี่ยังล่ะเออน้องหัน
ผ่านไปแล้วนะคะเจอแต่เปลือกไปก่อนแล้วกันอ้าวรีบลุยกันแล้วกันเพราะว่าจำนวนน้องเยอะมากจำนวนน้องหอยเยอะมากนะแต่ว่า <laughs> มีแต่เปลือก <coughs> หอยทรายเหรอครับแม่
หอยใช่
ถ้าพูดภาษากลางใช่ไหม ถ้าพูดภาษาไทยล่ะไอภาษาลาวเราล่ะครับแม่
ว่าหอยอัน
อีสานเราเนี่ย
หอยอีหยังล่ะ หอย
จะต้องใช้เวลาทานนานแค่ไหนครับเนี่ยต้องดูดเกือบทุกอันเลยอะดูดหอยอะ <laughs> แต่อร่อยอะมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ โปรตีนมา น้ำมันดีจากหอยมาครับ บอกเลยว่า หาทานยาก แล้วรสชาติน้องอร่อยมาก เวลากินหอยมันต้องฟินนิดนึงนะ
<laughs>
<laughs>
น้อยหอยน้อย
คุณเที่ยงขำเลยไม่รู้คำว่าฟินคืออะไรแล้วขำเฉยเลย <laughs> น้องตัวเล็กก็จริงนะแต่ว่าน้องแน่นมากดูฮะดู เนี่ยกล้องมันอยู่ตรงนี้ หน้าจอมันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเวลาเฮียต้นจ้องกล้องตรงนี้ทุกคนจะมองเห็นตาเฮียต้นใช่ไหมแต่ถ้าเฮียต้นทำแบบนี้ทุกคนจะมองไม่เห็นตาเฮียต้นนะครับ มือถือมันเพี้ยนนิดเดียว เฮียต้นพาโซย เวลามีเท่าไหร่เราไม่สนเราตอนเนี้ยเพราะว่าเราเจอหอยเราต้องกินเพราะว่าเราชอบมาก แต่ถ้าเราจะแกะมันออกมาต้มแล้วแกะด้วยบัตรไม่ได้มันต้องดูดกับเปลือกฮะมันถึงอร่อย นึกว่าหอยกิบจี้ไม่ใช่ เป็นหอยทรายเหรอ หรือหอยอะไรสักอย่าง
หอยใต้หอยอีหยังเขาเอิ้น กูก็ลืมเนี่ย
โหระพา ผัดถึงมากครับแม่ไม่หวานเลยถูกใจเฮียต้นเพราะว่าเฮียต้นไม่กินน้ำตาลแล้วเฮียต้นดูดีดูหนุ่มขึ้นเยอะเลย เพราะว่าน้ำตาลเป็นตัวร้าย
เออ
ครับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เป็นน้ำหวานอะไรที่มันผสมน้ำตาลโค้กเคิร์กอะไรอะไรก็ช่างมันเป็นตัวร้าย ทำลายทุกอย่าง แค่เราไม่กินเราก็ดูหนุ่มขึ้นแล้วครับแม่
อืม
อยากจริงๆอะนางกินทีได้อยู่ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่าร่างกายกินเข้าไปปุ๊บน้ำตาลกับไขมันเข้าไปเอ้ยน้ำตาลแป้งเข้าไปปุ๊บเขาจะทำการ เผาผลาญอันใหม่ที่กินเข้าไปก่อน เมื่อเราเติมไปใหม่เรื่อยๆอันเก่าก็ไม่ได้เผาผลาญสักทีไงฮะ
อืม
เราถึงจะต้องทานแป้งน้ำตาลน้อยลงเขาจะได้ไปเผาผลาญไขมันที่มันเป็นไขมันอิ่มตัวที่ เครอะมาอยู่ในร่างกายตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้ บางคนนานบางคนก็ช้า บางคนก็ไม่กี่เดือนบางคนก็เป็นหลายปี ไขมันนะที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังนะครับอ่ะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ว่ากันไปนะ เนี่ยต้นหาความรู้ดูแลสุขภาพทุกคืนครับมันก็เลยกลายเป็นอยากจะบอกเล่าให้คนที่เรารัก ได้ฟังไปด้วยกันนะเผื่อว่าทุกท่านหลงลืมนะฮะ มากินมะม่วงน้อยอีกแล้วเหรอ
อืม
มากินเยอะไหม ทำไมแม่กินเยอะจังครับ
กินบ่ทันเยอะดอกเพราะนั้นเบิดอยู่ถุง
เมื่อวานน่ะกิน <laughs> จะให้หมดถุงเลยเหรอ
เบิดถุงนั่นล่ะ
My God เมื่อวานมันเยอะมากเลยนะแม่จะกินหมดถุงเลยเหรอครับ ผมไม่แปลกใจว่าทำไมน้ำตาลแม่ขึ้นเวลามะม่วงสุก แต่แม่ก็ต้องควบคุมด้วยยาเคมีนะครับ แม่ต้องกินควบคุมน้ำตาลไว้นะอย่าเผลอนะครับ ถ้าคนเป็นเบาหวานขาดยาไม่เกินกี่วันเสียนะครับแม่2 หรือ 3 วันนะฮะ
เป็นมาโดนแล้วล่ะ
ไม่คนที่เป็นเบาหวานแล้วลืมเอายาไปนะครับ ที่ไม่สามารถ เราลืมเอายาไปนะเราตายนะแม่ครับ
ได้อีสูต้นตัว
ก็ใช่ไงมันอันตรายนะถ้าเราลืมเอายาไปอะนะครับมันเป็นโรคที่ควบคุมด้วยยาแต่ถ้าเราไม่ลดหวานเลยมันก็ควบคุมตลอดชีวิต
อืม
ตลอดชีวิตเลยครับ แต่ถ้าเราควบคุมมันไปคุณอาจจะได้ไม่ต้องกินยาต่อเนื่องแล้วก็ได้นะ
เจ้าของมันเป็นหยัง ขาเศร้าบ่เศร้าจักเทียน่ะ
น้องต้นขาไม่มีตุ่มเพิ่มแล้ว แผลก็ไม่มีแล้วมีแต่รอยแผลเป็น
เออ นั่นแล้ว
น้องต้นทำได้แล้วเด้ล่ะ เพราะว่าน้องต้นไม่ทานหวานแล้วแล้วก็แอลกอฮอล์ก็นิดแอลกอฮอล์ก็ไม่ค่อยดื่ม
เคยดู ไอ้จก
โอเค
โอ้นี่ได้ถอนเนี่ยเอา
อ่ะเฮียต้นมาโซยเฮียต้นมาโซยข้าวเหนียวไม่อยากเลยเพราะว่าร่างกายมันบ่อยากอีหลิถ้าอยากบ่ยากนี่คือมันบ่อยากเลย
เออ
มันเป็นไปเองครับพี่น้องครับผม กินกาแฟคุ้มน้ำหนักเนี่ยมันก็อิ่มนานเพราะว่ามันมีผงถั่วเหลือง มันก็อิ่มนาน กระบองเพชรกับคุ้มหิวอยู่จังสั่นละแล้วก็ให้เฮาก็หายน้ำกินน้ำได้หลายแห่งดีเด้อผิวพรรณงามเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เฮียต้นมาซอย ไปเจอผัก นี่ ใครกินอันนี้แล้วหน้านิ่งทำได้ยังไงมันขมมาก <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคิ้วขมวดหรอไม่หรอกแต่มันขมจริงๆครับ แต่ทำไมเวลาเขากินเขาดูแบบไม่ออกอาการเลยอะฮะ จานนี้เฮียต้นต้องใช้เวลาแท้เท่าไหร่ผ่านไปแล้ว7 นาที เรามาทำสติแท้หอยกันครับ
บอกแห้งไร
เฮียต้นกำลังทำรายการเฮียต้นมาโซยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ The Best Coffee ของเราจะคุมหิวได้แค่ไหนนะแล้วร่างกายเราจะแอนตี้อะไรบ้างนะครับ ร่างกายอ่ะเวลาเราฝึกมันมากๆมันก็แอนตี้ไปเองนะผมบอกเลยเพราะว่าสมองสั่งว่าเฮ้ยคุณต้องดูแลสุขภาพคุณต้องดูแลสุขภาพคุณต้องไม่ป่วยคุณต้องไม่เป็นเบาหวานคุณต้องไม่เป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือด พอเราสั่งสมองแค่นั้นแหละ มือเราเวลาจะจับ ไม่เอาดีกว่า มือเราเวลาจะหยิบน้ำหวานอุ้ยไม่เอาดีกว่าเห็นไหมครับเกิดรักสุขภาพขึ้นมาทันทีเพราะว่าเราฝังชิปเป็นเดือนๆแล้วไงในสมองเรานะฮะ ว่าเราตั้งใจจะดูแลสุขภาพเพื่อที่จะไม่เป็นเบาหวานความดันตามกรรมพันธุ์นั่นเองอ่ะว่ากันเลย มีคนกินยูทูบเบอร์ลงยังเหรอทอดหอยผัดหอยจิ๊บจี้อ่ะ ยังเนาะยังไม่มีใครทำเนาะ
จักแล้ว
เฮียต้นจะเอาลงยูทูบ เผื่อว่าพี่น้องเราไปเห็นแล้วก็จะไปหางมหอยจิ๊บจี้มากินเด้อ หอยไฟ ถ้าเป็นหอยจิ๊บจี้จะเป็นลูกเล็กๆนะแม่เนาะ เล็กๆเรียวๆจำได้อยู่แต่ว่าไม่เห็นนานแล้วนะแม่ หรือว่าน้องสูญพันธุ์แล้วครับ
บ่รู้จัก
อันนี้มาจากห้วยแน่เลยแม่ห้วยบ้านเรา
เออเขามาขายน้ำมันนี่ล่ะ จักมาแต่ไสบ้านเฮานี่ล่ะ
บ้านเรามันเคยมีไงสมัยก่อนแล้วณปัจจุบันมันไม่มีคนไปหาไงฮะ มันก็เลยดูอ้วนนะเนี่ย น้องต้นอยากได้เจอหอยแบบนี้แต่ให้มันตัวใหญ่ๆมันคงอร่อยน่าดูเลยเนาะ
แม่นอยู่
เนาะมีไหมอ่ะ
บ่มี
เนี่ยต้นมาโซย แซ่บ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 หลาย กินเท่าไรกับบ่เบื่อ ว่าแต่เห็นหอยกินเลยล่ะมักหอยหลายอ่ะ หอยแต่ละชนิดอ่ะเฮียต้นขอบอกเลยว่ารสชาติแตกต่างกันนะฮะ
แม่นอยู่
เริ่มตั้งแต่ต้นเริ่มตั้งแต่ต้นเลยคือกลิ่นของหอยแต่ละชนิดเนี่ยจะแตกต่างกันจริงๆเนาะแม่เนาะ หอยแครงก็เป็นอีกแบบหนึ่งหอยจุ๊บหอยขมก็เป็นอีกแบบหนึ่งหอยเชอรี่หอยปังหอยนู่นนี่นั่นเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วหอยนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับความอร่อยแตกต่างกันนะ แต่ถ้าเราสัมผัสได้อ่ะไอ้นี้มันจะเป็นมันๆนะเฮียต้นเชื่อเลยว่าไขมันดีแน่นอนฮะแล้วก็โปรตีนด้วย อาจารย์หมอบอกว่าหากินเลยหอยอะกินเลยกินเลยประโยชน์ดีหลาย ไขมันดีตัวนี้ เราจะทำลายสถิติในการกินหอย กินหอยอันนี้มันเล็กมากอ่ะ มันต้องทำลายสถิติตัวเอง หนึ่งไม่ให้พลาดแม้แต่อันเดียว เพราะน้องเล็กมาก
เล็กมากอะกินแซ่บอยู่
ชินกับการใช้ลิ้นช่วยแล้วแหละเพราะว่าลิ้นเนี่ยมันจะเป็นตัวดูดดีมากเลยแหละ โอ้ยแคนหอย <laughs> หาลังคนก็กินบักม่วง 2-3 หน่วยละ ม่วงน้อยยัดโบก น้องต้นไม่ทาน
มันสิหวานโพดเด้
ถ้าเกิดว่าน้องต้นวันไหนทานน้ำหวานทำหวานทานอะไรหวานๆมากๆอ่ะต้นจะมีอาการตามผิวเลยต้นรู้
โอ้
ต้นไม่ชอบเลยครับ เพราะน้องต้นต้องรีบลดหวานให้มันสำเร็จ น้องต้นจะได้ไม่ต้องป่วย
ใช้รถเจ้าจอดอยู่ไส
ฝั่งนู้น
โอ้
เติมสาระลงไปอีกหน่อยไหม สาระล้วนๆต้องกินน่ะรู้ว่ามีประโยชน์อ่ะขมก็ต้องกินน่ะ
ผม
เห็นไหมครับ รู้ว่ามีประโยชน์ต่อให้ขมก็ต้องกินนี่แสดงว่ารักสุขภาพสุดๆละ
มึงน้อยบายโบก
มาไม่มาเข้ากล้องอ่ะมากินหม่วงน้อยบ่ายโบกให้ลูกหลานดูแล้ว เด้ มานั่งมาเข้ากล้องเร็ว
นี่หยัง บ่
มากินหม่วงน้อยบ่ายโบกให้ลูกหลานดูดิ
บ่
คนต่างประเทศเขาไม่ได้กินนานแล้วนะ
ไปเข้ากล้องดอก
ดูสิฮะคนเป็นเบาหวานเขาเลือกกินมะม่วงน้อยบ่ายโบกประมาณ3 ลูก 4 ลูกแล้วฮะมันเป็นธรรมชาติของเขา <laughs> เวลาน้องต้นบอกแม่แม่อย่ากินข้าวเหนียวเยอะนะครับอย่าห้ามแม่เถอะละแม่เกิดแม่ใหญ่มาย้อนข้าวเหนียว เหมือนคำสิเว้าเลยแฮะต้น เออทั้งท่านแม่ก็กินลวดเด้อวางสิ กินลวดว่าจะให้แม่แข็งแรง <laughs> เพราะว่าถ้าห้ามได้คุณหมอคงห้ามตั้งแต่เมื่อ 20-30 ปีที่แล้วละ ภารกิจดูดหอยนะฮะ13 นาทีแล้วทุกท่าน
มาแต่ทงพุ่นติ
น้องต้นต้องแวะมาหาแม่วันละหนึ่งครั้งไม่ว่าจะเช้าเย็นบ่ายอะไรก็ช่างต้องเจอกันหนึ่งครั้งถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้ามีอะไรมากมายก็แล้วแต่อย่างที่รู้แหละ ถามข่าวทุกสุขกัน <laughs> ถ้าแข่งดูดหอยอันนี้ก็สิสนุกเนาะ ใครจะมีทักษะในการดูดหอยได้เก่งกว่ากันนะฮะ ก็คือเอาชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็เอาเท่ากันอะแล้วก็คนมานั่งดูดหอยแข่งกันตลกดีไหมแม่ ขณะที่ผมโยกย้ายตัวแบบนี้นะโยกย้ายไปมาแค่นี้กับอากาศที่ว่าประมาณร้อนก็พอประมาณนะไม่มาก คือน้องทำการเผาผลาญนะ The Best Coffee เหงื่อเฮียต้นนี่ออกมาพักๆๆเลยนะฮะ ดังนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมทุกท่านจะต้องกระหายน้ำตลอดเวลาเพราะว่าพอเหงื่อเราออกอ่ะก็คือเราเผาผลาญไขมันข้างในอ่ะเอามาเป็นพลังงานเหงื่อมันก็จะออกนะฮะเหมือนเราออกกำลังกายเลยเห็นไหมฮะนี่คือส่วนประกอบของน้องเลย ดังนั้นเราก็ต้องทานน้ำเปล่าเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไปดื่ม เกลือแร่ด้วยนะสปอนเซอร์เกลือแร่ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีทุกอย่างที่ทดแทนการเสียเหงื่อได้เหมือนกันออกกำลังกายเลยนะครับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะคะที่เฮียต้นบอกไปนะครับ พี่น้อง The Best Coffee นะครับผม ถ้ามีโอกาสก็ รับประทานเกลือแร่แบบสปอนเซอร์ออกกำลังกายนะครับด้วย
โอ้ยบักม่วงเน่า ม่วงเน่าถิ่มเบิด
พี่น้องเอ้ยบักบวยน้องบักมวยน้อยบักม่วงน้อยบายโบกกะหลายอยู่ บ่ได้เอาไปฝากไผเพราะว่าส่วนสิเดินทางไปก็สิเน่าต่อไปอีกเนาะ
อืม อืม
เพราะว่ากว่าสิมาถึงแม่เนี่ยก็ 2-3 คืนแล้ว
อืม
อีแม่ก็เลยสิได้น้ำตาลคนเดียวล้วนๆเท่าใดเพิ่นมักหลายเลยเนี่ย เฮ้ยอีแม่คือมักหลายแท้ครับ มันมีแห้งบ่หรือยังไง
เออมันก็แซ่บล่ะ
แซ่บกินได้หลายบ่ นะครับความหวานของผลไม้อันตรายมากกว่าไขมัน มากกว่า คอเลสเตอรอลในไข่ในอาหารทะเลอีกนะครับคุณหมอบอกว่า น้ำตาลในผลไม้อะ ไตรกลีเซอไรด์ตัวจริงเลยนะผมบอกเลยนะเวลาเข้าไปสู่ร่างกายแล้วอะ พูดมาแล้วน้องต้นกินแค่2 หน่วยก็พอ นะครับ
โอ้โอ้
เมื่อเรารู้ทันทุกอย่างแล้วเราก็ จะมีความรู้พื้นฐานแล้วหัวใจเราอะเมื่อเรารักสุขภาพเราก็จะสั่ง เราร่างกายเราก็จะชินครับ ไม่ได้เกิดความทุกข์กับการอดอาหารเลย เพียงแต่ว่าเราเลือกสรรอาหารที่มันมีประโยชน์และโทษน้อยเข้าไปสู่ร่างกายแค่นั้นนะคะ อย่างคาร์โบไฮเดรตอะข้าวขัดขาวทั้งหลายก็มีโทษเยอะมาก ไม่ได้เหมาะกับวัยไว้เจริญพันธุ์แล้วนะ30 up ขึ้นมาควรลดนะครับ ยิ่งคนที่อ้วนๆมากๆครับควรจะใช้พลังงานทดแทนนะครับ แป้งจากถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยฮะ แป้งจากข้าวไรเบอร์รี่ข้าวกล้องอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจะกลายเป็นน้ำตาลได้ช้ามาก และอันตรายน้อยกว่านะฮะ อันนี้เฮียต้นก็ไปอบรมมาเยอะเหมือนกันก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องผมฟังเนาะเผื่อว่าบางท่านหลงลืมไปนะครับหรืออาจไม่ได้เข้าอบรมหลักวิชาการเหมือนเฮียต้นนะครับ กินไปด้วยคุยไปด้วยนะครับเห็นไหมเฮียต้นจะทำลายสติตัวเองได้ไหมนี่โอ้โห จะ17 นาทีแล้วหาก่อนว่าเหลือกี่อันละหมดแล้วเนี่ย ถ้าเกิน19 19เดี๋ยวแย่มากเลยนะการแท้หอยแค่นี้ <laughs> เพราะเฮียต้นเผลอไปมองแม่ด้วย <laughs> ฟันทั้งลิ้นทั้งพิศพต้องประสานกันนะฮะ
เอาไปเที่ยงคนที่เดียวนี่
<laughs> มันถึงจะออกมาเร็ว ฟันก็ต้องงัดงัดเงี้ยเงี้ยนึงนิดนึง ลิ้นก็ต้องดูด พิศพก็ต้องดูดด้วยนะครับผม ความจริงมันเหลืออีกครึ่งหนึ่งของที่นี่แต่เกรงใจคุณเที่ยงกินแค่นี้พอ เผื่อแม่อยากกินอีกนะฮะ เพราะคุณแม่เขาทานไปแล้วครับหนึ่ง เนี่ยต้นมาโซยเรียบร้อยครับผม ได้สาระเต็มๆนะฮะ อาจจะมีไขมันทรานในน้ำมันหมูนิดนึงในการผัดไอ้ตัวนี้แต่ไม่เป็นไรยอมได้ ใครจะไปหาน้ำมัน มะพร้าวสกัดเย็นกับน้ำมันมะกอกได้ละครับบ้านเมืองเราอ่ะ พี่น้องเราก็ได้แค่นี้เนาะแต่เราก็ งดทานทอดนะฮะด้วยน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มหรือว่า ทอดหรือผัดใส่น้ำมันนี่งด คือจะทานบ่อย แต่ว่าทานได้นะครับเพราะว่าไขมันทรานอันตรายมากๆนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันพืชต่างๆน้องก็เป็นไขมันดีแหละแต่พอไปโดนความร้อนน้องกลายเป็นไขมันทรานครับ กลายเป็นไขมันเลวซึ่งเป็นศัตรูของร่างกายนั่นเองนะครับผม เรียบร้อยมีอีกหนึ่งตัวที่มันไม่ยอมแงะ น้องต้นต้องใช้ฟันแทะ ไม่สำเร็จ จะปล่อยให้หอยหลุดมือได้ยังไงเนี่ย ทำไงดีวะ มาเสียเวลาเพราะหอยเม็ดนี้แหละไม่ยอมแงะ อะไรกันจ้า <laughs> โอเค ปล่อยน้องให้รอดรอยไปก็แล้วกันนะ อีกทีนะ ใช้ฟันหน้าแงะ
เอานี่ขวดน้ำจ้ะ
แม่เขามันไม่ยอมแงะ เย้เฮียต้นทำสำเร็จแล้ว ได้เรียบร้อยไม่มีใครรอดจากปากเฮียต้นซักตัวนะ หอยอ่ะ
โอ้ย
หอยตัวสุดท้าย โอ้โห อันนี้มันสุด เพราะว่าน้องไม่ค่อยสุกเท่าเพื่อน เรียบร้อยครับผม โอ้ยทำลายสถิติไหมเนี่ย ได้19 นาทีกว่าแล้วนะครับ สุดยอดเฮียต้นจะเอาคลิปนี้ลง YouTube ด้วยนะครับ เผื่อว่าพี่น้องเรามาเจอคลิปกินหอยแบบเนี้ย จะได้ไปหามากินนะครับ เพราะมันอร่อยจริงๆ หาทานยากเนาะ เพราะว่ารสชาติน้องอร่อยมากๆ มัน หอม นิ่ม สำหรับกลุ่มคนชอบทานหอยโดยเฉพาะนะครับ กด Subscribe ให้ต้นด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ กดไลค์กดแชร์ให้ต้นด้วยนะครับสำหรับญาติพี่น้องญาติมิตรที่รักเฮียต้นทั้งหลายนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปดีๆวันนี้สบายสบาย ถ้าบอกว่าสบายดีนี่มันทางสปป.ลาวแล้ว สบายดีเจ้า สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม